Leave me alone! Ah!
Hello guy.
Tutorials นี้ต่อจาก part หนึ่งแต่ถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปเถอะนะ เผื่อฟังไม่รู้เรื่อง แต่ส่วน part นี้ผมจะต่อเรื่องโมเดลและ rig ธรรมดากับ ikrig แต่ส่วนใครยังไม่รู้ rig คือกระดูกของโมเดลหรือข้อต่อของโมเดลซึ่งแยกเป็น สอง อันคือ rig ธรรมดาที่จะต่อง่ายที่สุดกับ ikrig ที่ใช้และต่อยากนิดนึงแต่เดี๋ยวทั้งหมดนี้ดิฉันจะสอนเอง
ก่อนอื่น ถ้าคุณอยาก import model หรือเอาโมเดลจากเว็บไซต์อื่นมาลงใน Prisma ทรี ดี จะต้องดูก่อนว่ามัน import ไฟล์อะไรได้บ้าง แต่ส่วนหลักๆเลยคือ GIF file O B J file และ zip file บางส่วน แต่ส่วนใหญ่จะ import zip file ไม่ได้ แต่ถ้าดวงดีหน่อยก็ import ได้ ก่อนอื่นให้หาโมเดลมาก่อน เว็บไซต์ที่หาโมเดลง่ายที่สุดคือ Sketchfab แต่แนะนำว่าถ้าจะใช้หาบ่อยๆ ให้โหลดแอปของเว็บไซต์มันมาเลย ถ้าเปิดเว็บไซต์หรือตัวแอปขึ้นมาแล้ว คุณสามารถค้นหาโมเดลที่คุณต้องการได้เลย จากนั้นถ้าเจอโมเดลที่ต้องการแล้วให้กดเข้าไปและเลื่อนมาข้างล่างจะมีคำว่าดาวน์โหลด ทรี ดี โมเดลและพอกดเข้าไปอีกให้เลื่อนลงมาข้างล่างแล้วหาคำว่า GIF จากนั้นกดดาวน์โหลดอันที่ สาม ได้เลย กลับมาที่วิธีการ import โมเดลลง Prisma ทรี ดี อีกที ขั้นแรกให้กดไปที่ขีด สาม ขีด จากนั้นกดคำว่า import หรือนำเข้า จากนั้นก็เลือกไฟล์ล่าสุด หรือชื่อไฟล์ที่เราต้องการให้นำเข้าเลย พอกดเข้ามันจะให้เลือกตัวโมเดลกับ texture ให้กดไฟล์ที่มีคำนำข้างหลังชื่อว่า GIF หรือ O B J และ zip แล้วตอนคุณก็ได้โมเดลมาแล้ว แต่ถ้าไม่มี rig หรือกระดูกของโมเดลเดี๋ยวผมสอนนะครับ แต่ไม่ใช่ตอนนี้ ถ้าอยากใส่ texture ลงบนโมเดลให้กดไปตรงที่เดิมเลย คือ material จากนั้น texture และกดบวก แต่ยังสงสัยใช่ไหมว่าเราจะเอา texture ของตัวโมเดลที่เรานำเข้ามาได้ไง บางทีคุณอาจจะเปลี่ยนจาก import model มาเป็นใส่ texture เข้าไปเรื่อยๆ แต่ผมมีทางลัด ให้เรากดไปที่ไฟล์ส่วนตัว จากนั้นกดดาวน์โหลด และกดค้างไปที่ไฟล์โมเดลที่เราต้องการเอา texture มาใส่ จากนั้นกดเพิ่มเติม เยกตั้งชื่อไฟล์ให้ไม่สับสนกับไฟล์แรกที่เยกและกดเยกอีกที จากนั้นไปที่ไฟล์ใหม่ที่เยกออกมา และกดไปที่คำว่า texture แต่ขั้นตอนนี้ต้องใช้แอป Messenger หรือ Discord ก็ได้ ถ้า Messenger ให้สร้าง Account ลอง หรือสร้างกลุ่มเพื่อนที่ไม่ใช้แล้วแล้ว Gallery ปกติจะมองไม่เห็น texture ที่เยกออกมา แต่ถ้ารูปภาพที่จะส่งใน Massage กับ Discord จะขึ้นอย่างเดียว จากนั้นส่ง texture ที่เยกออกมาและดาวน์โหลดได้เลย แต่ถ้าจะใช้ Discord เยกให้สร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวหรือแชทไหนก็ได้ จากนั้นก็กดบวกและเลือกภาพที่เยกออกมา และกดส่ง จากนั้นดาวน์โหลดได้เลย ทีนี้ก็รู้วิธี import model แล้วใช่ไหม งั้นตอนนี้ผมจะสอนเรื่อง rig บ้าง ให้กดเข้าไปในโมเดลหรือชิ้นส่วนหนึ่งที่ไม่มี rig ตั้งแต่แรกแล้ว และกดไปที่ไอคอนโครงกระดูกด้านมุมขวาล่าง แต่ถ้าตัวโมเดลหรือชิ้นส่วนยังมี rig ที่ติดมาจากการดาวน์โหลดโมเดลจากเว็บไซต์ พอกดเข้าไปในไอคอน มันจะขึ้นให้ delete bones หรือลบกระดูกและให้ทำใหม่หมด แต่ถ้าไม่มีกระดูกโมเดลติดมาจะมี rig ให้เลือกคือ humanoid หรือ ikrig กับ other หรือ rig ธรรมดา rig ทำจะสามารถต่อไปไหนก็ได้ ทั้งที่ไม่ได้อยู่ตรงส่วนโมเดล แต่ถ้าคุณไปยืดหรือปรับรูปร่างวัตถุโดยใช้การยืดหรือหดโมเดลที่ rig เสร็จจะเบี้ยว และโมเดลจะได้แค่เคลื่อนไหว แต่ถ้าหมุนจะบั๊กทันที ถ้าจะทำสุดแค่ปลายแล้วไปต่ออีกด้าน คุณสามารถกดเปลี่ยน rig โดยการกดอีกข้อต่อได้เลย แต่ถ้าวาง rig แล้วไม่ตรงกับพื้นที่ที่ตั้งไว้ คุณสามารถลาก rig ตรงนั้นให้เข้าที่ได้เลย โดย rig ตรงนั้นถ้าย้ายเสร็จแล้ว หยุด rig จะเปลี่ยนข้อต่อให้ไปอยู่จุดที่ลากไว้ให้เลย แต่ยังไงยังไง rig แรกที่กำหนดในตัวของโมเดลจะเป็นฐานทั้งหมด เช่น rig A คือฐาน ส่วน rig B คือหน้าอก rig C คือแขนด้านซ้าย และ rig D กับ rig E เป็นข้อศอกซ้ายกับมือซ้าย แล้ว rig F คือแขนขวา และ rig G กับ rig H เป็นศอกขวากับมือขวา จะเห็นได้คือ rig A เป็นจุดศูนย์กลาง rig A B C D E F G H แต่ rig B เป็นศูนย์กลางแค่ของ rig C D E F G H แต่ท่อนล่างถ้า rig B ขยับ rig A จะไม่ขยับ เฉพาะถ้าจับแค่ rig บน เพราะฉะนั้น rig C คือฐานของ rig D กับ E และ rig F คือฐานของ rig G กับ H งงไหม มาดูส่วน ikrig หรือ Inverse Kinematics กันบ้าง rig นี้ส่วนใหญ่ใช้กับโมเดลสิ่งมีชีวิต สอง ขา แต่ สี่ ขาต้องไปปรับเอง เอาง่ายๆเลย ถ้ากดเข้าไปจะขึ้นมาเป็นข้อต่อทั้งหมด สิบสาม ข้อต่อ แขนขวา แขนซ้าย ขาขวา ขาซ้าย สาม ส่วนหมด ยกเว้นข้อต่อสีฟ้าก็คือข้อต่อหัว ให้ลากไปยังคอของโมเดลคุณได้เลย จากนั้นข้อต่อแขนขาก็ลากให้เข้าที่ได้เลย แต่จำเอาไว้ถ้าเผลอไป rig ข้างหลังของโมเดล โมเดลนั้นจะเป็น rig อีกด้านหนึ่งทันที ซึ่งการ rig ข้างหลังเอาไว้เฉพาะตอนที่คุณอยากทำขากระต่ายแบบนี้เท่านั้น และเหมือนเดิม ikrig นี้ก็สามารถลากวัตถุเข้าได้ใน rig เหมือนกัน แต่การลากชิ้นส่วนเข้า rig หรือวัตถุมันเอาไว้ทำอะไรล่ะ อันที่จริงมันก็เหมือนการกรุ๊ปหรือติดเข้าด้วยกันแล้วแหละ แต่ถ้าคุณลากไอคอนวัตถุ A ไปใส่ B เล้งถ้าคุณกดวัตถุที่ใน T-Beb ชื่อ A วัตถุนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกตรง T-Beb แต่จะสามารถลากติดออกมาได้เลย และอีกอย่างถ้าลากไปติดกับ rig หรือกระดูกโมเดลแล้ว ถ้าขยับข้อต่อ rig ที่เอาไปลากใส่แล้ว วัตถุที่ลากใส่ rig จะติดอยู่กับโมเดลโดยที่ปุ่มกรุ๊ปอย่างเดียวก็ทำไม่ได้ กลับมาที่ ikrig ส่วน ikrig ที่จะทำมือด้วยก็ต้องชิ้นส่วนตัดมือตรงนั้นออกและใส่มือ rig ปกติเข้าไปได้เลย แต่ส่วนนี้ผมจะไม่บอกวิธีการทำนะครับ มันออกมาให้ดูใกล้ๆแล้วสวย แต่เดี๋ยวผมก็แปะลิงก์คนที่ทำนิ้ว ikrig เป็นไว้ใน description คลิปนี้นะครับ แต่ถือว่าสอนพื้นฐานให้ก็ดีแล้วจริงไหม แต่เดี๋ยวผมสอนโบนัสให้อีกนิดนะครับ คือถ้ากดเปิดตรงนี้แล้วเลื่อนลงไปจะเจอคำว่า root ให้กดเข้าไป แล้วข้างใน root จะเป็นส่วนขยายของโมเดลหมดเลยนะครับ เช่น head หรือหัว waist เอว chest อก shoulder ไหล่ และส่วนขยายแขนกับขา แต่ถ้าอ่านอังกฤษไม่ออกก็ลองขยับ test ดูนะครับว่าตรงที่จับอยู่คือส่วนไหน และสุดท้ายคือถ้าไอคอนรูปดวงตาขึ้นมาอย่าเพิ่งตกใจนะครับ เพราะถ้าลองขยับดูมันจะเป็นการขยับหัวของโมเดล ikrig นั่นเอง